สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง การบรรพชาอุปสมบทตอนที่ 1
สวัสดีครับธรรมทายาททุกท่าน วันนี้เป็นเรื่อง การบรรพชาอุปสมบทนะครับ คำว่าบรรพชาโดยคำแปลเนี่ย แปลว่างดเว้น จากความชั่ว จากบาปกุศลนะครับ บรรพชา ปัปพัชชะ บวชเนี่ยเป็นคำเดียวกันนะครับ ก่อนอื่นอยากจะให้ดู ภาพรวมของความสุข ที่ มนุษย์สามารถแสวงหาได้นิดนึงนะครับ ความสุขที่มนุษย์สามารถแสวงหาได้นั้น มีหลายระดับนะครับ ระดับแรกเนี่ยเขาเรียกว่า กามสุข เป็นความสุขของผู้ครองเรือนนะครับ ผู้ครองเรือนหรือคฤหัสถ์นี่นะครับ มีความจำเป็นว่าชีวิต จะดำรงอยู่ได้ต้องมีค่าใช้จ่าย ก็หมายความว่า ชีวิตอยู่โดยลำพังไม่ได้ครับ ต้องอาศัยอาหารหล่อเลี้ยง อาศัยเครื่องบริโภคและอุปโภคหล่อเลี้ยง ซึ่งเราสรุปง่ายๆว่าปัจจัยสี่ เพราะฉะนั้นต้องมี ทรัพย์สินไปแลกเอาปัจจัยสี่ เครื่องอุปโภคบริโภค มาหล่อเลี้ยงชีวิตนะครับ ในพระพุทธศาสนาจึงกล่าวว่าสุขของคฤหัสถ์อย่างแรกก็คือสุขจากการมีทรัพย์ เพื่อสามารถใช้ทรัพย์นั้นไปแลกเปลี่ยนเอาปัจจัยสี่ มา บริโภคใช้สอย ให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับ ถ้าไม่มีทรัพย์ ทุกข์ก็เกิดครับ ถ้ามีทรัพย์ก็เป็นสุขของ คนครองเรือนอย่างแรกครับ อย่างที่สอง มีทรัพย์แล้วไม่ใช่จะมีความสุขถ้าตัวเองไม่เป็นใหญ่ในทรัพย์ นะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่สอง ที่เป็นสุขของคฤหัสถ์ผู้ครองเรือนก็มาแล้วครับ คือ สามารถใช้ทรัพย์นั้น ใช้จ่ายแลกเปลี่ยน เอาของบริโภคอุปโภค มาใช้สอยได้ตามความปรารถนานะครับ ข้อที่3ครับ สุข จากการไม่มีหนี้ นะครับ ซึ่งมีความสัมพันธ์มาตั้งแต่2ข้อแรก พอมีทรัพย์แล้ว เป็นใหญ่ในทรัพย์ สามารถใช้ทรัพย์นั้น แลกเปลี่ยนเครื่องอุปโภคบริโภคมาได้ตามใจปรารถนานะครับ ก็ ไม่มีความห่วงกังวลว่าจะมีใครนะครับ ว่าจะมีใคร มาตามทวงหนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงว่าหนี้สินจะพอกพูนขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องห่วง ว่า จะมีคน มาตามขู่ นะครับตามข่มขู่ ในกรณีที่ไม่สามารถใช้หนี้ได้ตามกำหนดนะครับ และประการสุดท้าย นอกจากมีทรัพย์ใช้ทรัพย์ ไม่มีหนี้แล้วนะครับ สุขประการสุดท้ายก็คือ ไม่หวาดระแวง ไม่ นึกกินแหนงแคลงใจตัวเองในบาปอกุศล อันเกิดจากการทำงานไม่มีโทษครับ นะครับ งานไม่มีโทษก็คือ ไม่ได้ทำอะไรที่ผิดกฎหมายผิดประเพณี ผิดศีลผิดธรรมนะครับ นึกย้อนหลังประวัติชีวิตตัวเองแล้ว หาเรื่องตำหนิตัวเองไม่ได้ครับ อันนี้เป็นความสุขทางใจอย่างหนึ่งครับ ไม่ต้องหวาดระแวง ว่าจะมีคู่แค้นนะครับ ทั้งหมดนี้รวมเรียกว่ากามสุข สุขจากรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ที่น่าพึงพอใจนะครับ อันนี้เป็นสุขเบื้องต้น ของชีวิตมนุษย์ คราวนี้ มีสุขที่เหนือกว่านี้ครับ คือสุขจากการออกบวชนะครับ เดี๋ยวจะขยายความให้ฟังนะครับว่า ทำไมสุขระดับต้นเนี่ยไม่พอสำหรับคนบางคน นะครับ สุขจากการออกบวชครับ เมื่อออกบวชแล้วนะครับ เคย ตื่นเช้ามา เคยต้องนึกว่าต้องไปทำงานอะไรแก้ไขปัญหาอย่างไร จะหาทรัพย์มาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองอย่างไร เลี้ยง บริวาร เลี้ยงบริษัทเลี้ยงคนในครอบครัวอย่างไรนะครับ เมื่อก่อนยังไม่ได้บวช ความคิดก็วนเวียนอยู่กับสิ่งเหล่านี้แล้วครับ แต่พอออกบวชแล้วตื่นเช้ามา ไม่มีพันธนาการครับ ไม่ต้องแบกภาระเหล่านี้ นะครับเกิดมาก็คิดว่าวันนี้ จะทำความบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้นกับตัวเองได้อย่างไร จะสั่งสมนิสัยบารมีดีๆให้กับตัวเองได้อย่างไรนะครับ ความโปร่งเบา จากภาระที่เคยแบก เนื่องจากออกบวชแล้วนะครับไม่มีพันธนาการใดๆ ทั้งจากคนสัตว์สิ่งของทรัพย์สมบัตินะครับ มันก็เป็นความสุขในระดับที่2นะครับ ความสุขระดับที่3ครับ เป็นสุขจากสมาธินะครับ นอกจากการออกบวชแล้วนะครับ ก็ต้องบำเพ็ญสมณธรรมด้วยนะครับ เมื่อบำเพ็ญสมณธรรม ได้ครูบาอาจารย์ ที่แนะนำได้ถูกต้อง แก้ปัญหาให้ ในการฝึกสมาธิภาวนานะครับ จนกระทั่งเราเข้าไปถึงความสุขภายในนะครับ เรียกว่าสุขจากสมาธินะครับ ลึกมากกว่า เนกขมสุขนะครับ สุขอย่างที่สี่ครับ เมื่อปฏิบัติสมาธิได้ก้าวหน้า เข้าถึงสภาวะธรรมภายในนะครับ เข้าถึง กายในกายองค์พระอย่างนี้นะครับเป็นต้นนะครับ ก็เป็นความสุขที่สูงขึ้นอีกใช่ไหมครับ ส่วนความสุขระดับสุดท้ายระดับที่5เป็นความสุขจากการ หลุดพ้นครับเรียกว่าวิมุตติสุข สิ้นอาสวะกิเลส นี่นะครับความสุข ที่มนุษย์สามารถแสวงหาได้ซึ่งก็มีบุคคลที่สามารถแสวงหาความสุขได้ทั้ง5ระดับนี้นะครับ เรายกตัวอย่างนะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะครับ ประวัติคร่าวๆของพระองค์ก็คือพระองค์ เป็นพระราชกุมารเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุโธทนะ ของแคว้นกบิลพัสนะครับ ก่อนบวชนั้น พระราชบิดา ทรงระแวงว่าพระองค์จะออกบวช จากคำทำนาย ของ พราหมณ์อัญญาโกณฑัญญะและพราหมณ์อีกมากมาย ที่ พระราชบิดาให้มาทำนาย นะครับ ส่วนมากก็จะยกนิ้วเป็นสอง คือถ้าไม่เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ก็จะเป็นบรมศาสดาเอกของโลกนะครับ มีแต่อัญญาโกณฑัญญะพราหมณ์ท่านเดียว ชูนิ้วเดียวครับ ว่า พระราชกุมารจะต้องออกบวชและสำเร็จเป็น ศาสดาเอกของโลกแน่นอนครับ จึงเป็นที่มาของความระแวงของพระราชบิดานะครับ ก็ สิ่งอะไรที่ไม่สวยไม่งาม พระราชกุมาร เจ้าชายสิทธัตถะไม่เคยเห็นและไม่เคยเจอครับ ที่พักอาศัยราชวังก็สร้างให้3ฤดูเลยครับ ฤดูหนาวอยู่หลังหนึ่ง ร้อนอยู่หลังหนึ่ง ฝนอยู่อีกหลังหนึ่งนะครับ เพราะบ้านที่ออกแบบแต่ละ ฤดูนั้น เหมาะสม กับแต่ละฤดูกาล เพื่อให้เกิดความสุขความสบายอย่างเต็มที่ในชีวิตของการครองเรือนนะครับ ถึงวัยที่เหมาะสมก็ทรงอภิเษกสมรสให้กับ พระนางพิมพานะครับ ซึ่ง มีความงดงามมากนะครับ ภัตตาหาร ที่ทรงเสวยก็ประณีต เป็นภัตตาหารในวังนะครับ เรียกว่าทั้งชีวิต เสวยกามสุข ที่ประณีตและเต็มอิ่มครับ สิ่งที่ไม่สวยไม่งามไม่นำความสบายใจมาให้ ก็ ไม่ได้พบไม่ได้เจอนะครับ คนแก่คนเฒ่าคนเจ็บนะครับพระเจ้าสุโธทนะกันไว้ ไม่ให้พระราชกุมารได้พบได้เจอเพราะกลัวว่าจะออกบวชนะครับ จนกระทั่งวันที่พระราชโอรส เจ้าชายสิทธัตถะ กับมหาเล็กครับออกมาชมเมืองครับ เห็นคนแก่คนเจ็บคนตายครับ ซึ่งพระองค์ไม่เคยเห็นมาก่อนครับ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็ถามมหาดเล็กนะครับมันคืออะไร นะครับ เห็นคนแก่ก็ถามนั่นคือใครคืออะไรทำไมเป็นแบบนั้นนะครับ ก็ได้รับคำตอบว่าอันนี้คือคนแก่อันนี้คือคนเจ็บและนี่คือคนตาย ธรรมนี้เป็นสิ่งเสมอเหมือนสำหรับทุกคนแม้นพระองค์เองก็ต้องพบนะครับ เมื่อ เจ้าชายสิทธัตถะ มหาบุรุษได้รับคำตอบเช่นนี้ กลับเข้าวังก็ทรงคุ้นคิดนะครับว่า สรรพชีวิตทั้งหลายมีความแก่ความเจ็บความตายเป็นธรรมดา แม้นตัวพระองค์เองก็ต้องประสบกับสิ่งเหล่านี้ด้วย นะครับ ก็คิดว่า จะทำยังไงที่จะหลุดพ้นจากทุกข์เหล่านี้ไปได้นะครับ เห็นไหมครับ กามสุข ที่ว่าประณีตในมนุษย์ ไม่เกินในราชวังหรอกครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะตอบสนองความปรารถนา ของผู้มีบุญบารมีแก่ๆได้นะครับ เขาปรารถนาเป็นกษัตริย์กันแต่พระองค์สละตำแหน่งกษัตริย์ อันนี้เพราะความเต็มเปี่ยมของบุญบารมีนะครับ นอกจากเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายแล้วยังเห็น สมณพราหมณ์เลยครับ พบทางออกเลยครับ ว่าต้องออกบวชครับ เพื่อจะได้ไม่มีพันธนาการ สามารถบำเพ็ญ สมณธรรมได้อย่างเต็มที่นะครับ ก็ตัดสินใจออกบวชครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ว่า ความสุขทั้ง5ระดับนี้ บางคนก็พอใจเฉพาะในระดับที่1นะครับ บางคนไม่พอใจ ในระดับที่1นะครับ ก็แสวงหาความสุข ในระดับที่2คือเนคขมะสุขนะครับ แสวงหาความสุขในระดับที่3คือสุขจากสมาธิ ระดับที่4สุขจากการบรรลุธรรม ระดับที่5สุขจากการหลุดพ้นจากวัฏสงสารเรียกว่าวิมุตติสุขนะครับ การบวชนี่ ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นได้ง่ายๆนะครับ เราอย่ามองเฉพาะตัวเรา แผ่นดินของเรานะครับ เราต้องดูโลกทั้งโลกครับ ที่ว่าการบวชยากเพราะว่าประการแรกนะครับ ถ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่บังเกิดขึ้น บวชไม่ได้ครับ เพราะไม่มีศาสดา นะครับ ถ้าบวชก็เป็นการบวชนอกศาสนาครับ มีนักบวชนอกศาสนาเหมือนกันนะครับ แต่ว่า หนทางอริยมรรคที่จะหลุดพ้นนอกศาสนานั้นไม่มีครับ สูงสุดของเขาก็คือไปอยู่กับผู้วิเศษ ของเขานะครับ ไม่มีหลุดพ้นจากวัฏสงสาร ครับ ตอนนี้พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์จะบังเกิดขึ้นได้ ต้องบำเพ็ญบารมีอย่างน้อย 20 อสงไขยเศษแสนมหากัปนะครับ ส่วนจะยาวนานอย่างไรนะครับคงมีการอธิบายขยายความจากพระอาจารย์ต่อไป ต้องสร้างบารมียาวนานขนาดนั้นนะครับจึงได้เป็นพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นในกัปหนึ่งมีพุทธเจ้าไม่เยอะนะครับ มากที่สุดก็คือกัปนี้แหละครับภัทรกัป5พระองค์ บางกัปไม่มีพระพุทธเจ้ามาบังเกิดขึ้นเลยครับ บางกัปไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาบังเกิดขึ้นเลยครับ นะครับอย่างแรกต้องมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาบังเกิดขึ้นนะครับ อย่างที่สองครับ ต้องเกิดในดินแดนในประเทศที่เจริญรุ่งเรืองด้วยพระพุทธศาสนานะครับ โลกทั้งโลกนี้มีประเทศที่เจริญ รุ่งเรืองด้วยพระพุทธศาสนาน้อยมากครับ น้อยมากครับ แทบทั้งโลกนี้ก็เหลือน้อยเต็มทีครับ เราดูแต่ละทวีปกันแล้วกันครับ นะครับ เหลือแต่ทวีปเอเชียของเราครับค่อนข้างมีเยอะแต่ก็ไม่ใช่ทุกประเทศครับ เพราะฉะนั้นการมาเกิดในประเทศไทยนะครับ ที่มีพระพุทธศาสนายังคงดำรงอยู่เนี่ยถือว่า มีบุญมาก่อนนะครับมีสายสัมพันธ์กับพระพุทธศาสนามาในอดีต นะครับ ประการต่อมาเมื่อมาเกิดในดินแดนที่ เจริญรุ่งเรืองด้วยพระพุทธศาสนาแล้วนะครับ สำคัญก็คือต้องได้เกิดเป็นมนุษย์นะครับ ต้องได้เพศบริสุทธิ์เป็นชายแมนแมนต้องแมนแมนสองคำนะครับ ชายแท้ๆครับ เราเป็นชายแท้ๆแล้วนะครับ ถ้าอวัยวะไม่สมประกอบบวชไม่ได้อีกนะครับ ต้องได้อวัยวะครบบริบูรณ์ตามพระธรรมวินัย ถัดมาครับ ต้องเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิครับ ตระกูลที่นับถือพระพุทธศาสนา เชื่อกฎแห่งกรรม นะครับ และประการสุดท้ายครับ ตัวเองแหละครับ ต้องมีสัมมาทิฏฐิครับ มีความศรัทธาที่จะบวชในพระพุทธศาสนานะครับ เพราะว่าแม้นเกิดในร่มเงาของพระพุทธศาสนา ครอบครัวสัมมาทิฏฐิแล้ว ไม่ใช่ว่าลูกทุกคนจะบวชให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับ เพราะลูกนั้น มี3ประเภท เป็นอย่างไรบ้างเราติดตามตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ